อยากดีอย่าอวดดี อยากมั่งมีอย่าโลภนัก อยากสูงศักดิ์อย่ายกตน อยากเป็นคนงามอย่าดัดจริต อยากมีฤทธิ์อย่าริษยา อยากมียศถาอย่าเย่อหยิ่ง อยากพบของจริงอย่าทิ้งพระ อยากพบสัจธรรมอย่ายึดติด อยากพบความสุขจงปล่อยวาง บทกลอนทุกข์ชาวนา เริ่มจำความท่ามความจนล้นชาวนา ขึ้นชื่อค่ามายาวนานขานศักดิ์ศรี กระดูกสันหลังชาติไทยในวันนี้ ทุกข์มากมีที่บรรยายขายความจน เช่าที่นามาแต่หลังหลุดจำนอง ที่ครอบครองต้องลืมไถ่ใจสับสน นโยบายขายข้าวทำอับจน ค่าแรงคนไถหว่านดำทำหนี้บาน ค่าปุ๋ยยามหาโหดโทษใครได้ โรงปุ๋ยไทยในประเทศเขตไพศาล ไม่มีสร้างอ้างสร้างแพงแหล่งก่อการ กำไรท่านผู้มีทุน บุญชาวนา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินทุกถิ่นที่ กรรมมากมีมิย้ำทำหรรษา โรคระบาดต้านหนี้สินรินเหลือบพา อาบน้ำตาชาวนาร่ำทุกค่ำคืน ยามน้ำหลากมากไปใจสลาย นาล่มกลายเป็นนาอ่วมท่วมหนี้ฝืน ให้ชีวิตชาวนาหาที่ยืน เป็นอีกคืนที่กลืนกล้ำยามเดียวดาย เมื่อแล้งน้ำยามไหนใจผวา หยาดน้ำตาตกในใจสลาย ความรู้น้อยด้อยราคาค่าเทียมควาย โยนให้หมารับใช้ได้ชื่นชม หมาเขี้ยวคมสมอำนาจเพื่อชาตินาย นำพวกตรวจอวดศักดาข้ายิ่งใหญ่ คำพูดไพร่ใหญ่สถุนบุญขยาย เปล่งวาจาว่าอย่างหมารับใช้นาย รักษาได้รัฐธรรมนูญเพื่อคุณนาย วันที่ฟ้าสีทองผ่องอำไพ ชนจะได้นายหมาหมามาทำหาย เสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกหมาเดียวดาย ชาติหมาตายคงได้เห็นไอ้ชาติคน เพื่อ หนทางไกลใจหายสหายเอ๋ย คนละเลยรักชาติศาสนา อำนาจหอม ดอมดมชมแล้วลา ประเสริฐกว่ามายึดมั่นวันชิงชัย แพ้เป็นพระชนะมารท่านสอน คำแม่วอนตอนยังเล็ก เด็กเติบใหญ่ ให้แพ้พระชนะมารการใดๆ สำเร็จได้เหมาะสมคนชมเชย ฟ้าสีทองผ่องอำไพในวันก่อน ทุกนาครนอนหลับฝันวันไทยเฉย อำนาจรัฐล้นฟ้ามาเปรียบเปรย ฟาดฟันเย้ยไทยเฉยยอมตรอมน้ำตา รออรุณอุ่นแสงแมงเม่าตาย โอ้สหายขายฝัน ร้างกลางเวหา ฟ้าอำไพไม่ส่องทางอย่างเคยมา เปรียบลมฟ้าแปรปรวนไม่ชวนชม รัฐกำหนด กฎเกณฑ์เวรกำหนัด สนองจัดอัดกิเลสเศษขนม โยนให้หมารับใช้ ได้ชื่นชม หมาเขี้ยวคม สมอำนาจ เพื่อชาตินาย แม้นฉันตายกายลับไปหมดแล้ว แต่เสียงสั่งยังแจ้วแว่วหูสหาย ว่าเคยพรอดกันอย่างไรไม่เสื่อมคลาย ก็เหมือนฉันไม่ตายกายทำหยัง ทำกับฉันอย่างกับฉันนั้นไม่ตาย อยู่รับใช้ท่านทั้งหลายอย่างหนหลัง มีอะไรมาเคลียร์ได้ ให้กันฟัง เหมือนฉันนั่งร่วมด้วยช่วยชี้แจง ทำกับฉันอย่างกับฉันไม่ตายเถิด ย่อมจะเกิดผลสนองหลายแขนง ถึงวันนัดสนทนาอย่าเลิกแล้ง ทำให้แจ้งที่สุดได้เลิกตายกัน อย่าลืมฉัน ดั่งเรือน้อยลอยล่องจ้องที่หมาย สู่สุดปลายสายป่านท่านสิ้นหวัง มหาชนบนชาตินี้มีหูฟัง เสียงร้องทั้งฟังผืนดินถิ่นครอบครอง เจ้าเรือน้อยลอยล่องท่องเลือกตั้ง ช่วงชิงชังสั่งสุดลิ้นสิ้นใจมอง อย่าลืมฉัน ฉันหมาน้อย ฉันหมาน้อยคอยหมายปอง น้ำตานองต้องนอนหลับทับสิทธิ์ตาย อย่าลืมฉันวันคืนเลื่อนเป็นเดือนปี มีนาทีสีฟ้าใสสู่จุดหมาย กฎแห่งกรรมหรือสุดทางแห่งความตาย หวังคืนคลายร้ายดีวิถีจน นำส่วนเกินเชิญปัญญาผ่าความเขลา พาความเยาว์เบาปัญญาพาสับสน หมาน้อยหวังแก้คืนถิ่นสิ้นอดทน แสนยากจนจะทนสู้อยู่อย่างไทย มหาชนคนไทยหวังทั้งประเทศ นายกเปรตเศษคนสุดทนไหว ปฏิรูปการเมืองเรื่องหัวใจของคนไทย โดยไทยเพื่อคนไทยเอ่ย